ตลอดกาลตลอดกาลเซลล์ให้ลูกค้าวิ่งเข้าหาต้องบอกก่อนว่า
ครับ
ลักษณะของเซลล์เนี่ยมันเหมือนผู้ชายเวลาจีบผู้หญิงคือผู้ชายอ่ะถ้ามึงไม่ได้หล่อจริงไงมึงก็ต้องเป็นฝ่ายเข้าหาก่อนเซลล์อ่ะจำเป็นต้อง
ครับ
approach ลูกค้าแล้วก็จำเป็นที่จะต้องเป็นฝ่ายเปิดบทสนทนาเอ้ยไม่รู้จักเฮียคนนึงมาก่อนแล้วเดินเข้าไปคุยสวัสดีครับเฮียผม1 2 3 4หาโอกาสในการนำเสนอสินค้าและบริการของตัวเราหรือของบริษัทเราแต่ไอ้คำว่าลูกค้าวิ่งเข้าหา
ครับ
เอาจริงๆอ่ะอันนั้นมันเรียก branding มันเป็นงานคนละงานนะเซลล์บางคนมี marketing มีแบรนด์แต่บางคนไม่มีมันจะทำยังไงอ่ะแน่นอนคุณไม่สร้างตัวตนคุณไม่ออกสื่อคุณไม่ลงคลิปเลวร้ายที่สุดคุณจะต้องสร้างกองทัพทูตของตัวเองขึ้นมา
ครับ
บริการลูกค้าหนึ่งคนให้
ครับ
พึงพอใจสูงสุดและขอให้เขาแนะนำบอกต่อไอ้หลายคนคิดว่าถ้าเราทำดีลูกค้าแนะนำบอกต่อเองจริงอ่ะมันก็มีแต่ว่ามึงขอเหอะมึงขอเฮียถ้าเกิดเฮียรู้สึกว่าใช้บริการผมแล้วดีเฮียแนะนำบอกต่อผมหน่อยนะเราดีนะมาหาเราสิอันนี้คือเลวร้ายที่สุดแล้ว
อ๋อ ครับ ครับ
เพราะถ้าเกิดสมมติว่าพื้นฐานเราทำแต่เซลล์อย่างเดียวเราไม่ marketing เราไม่
ครับ
branding เลยเราก็ต้องล่าลูกค้าตลอดไปตลอดไปตลอดไปตลอดกาล
ครับ
ติดตามความรู้ใหม่ๆกับโค้ชโปเต้ได้ที่ Hatchery ค่ะ